ด้านกองทัพภาคที่ 3 นะคะได้นำผู้รับการอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่ 3 รุ่นที่ 4 ไปศึกษาดูงานโครงการฐานพันธุ์ดีค่ะเพื่อนำความรู้ที่ได้รับไปเผยแพร่สู่ชุมชนต่อไป ที่ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกกองทัพภาคที่ 3 ได้นำผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่ 3 รุ่นที่ 4 ไปศึกษาดูงานโครงการฐานพันธุ์ดีในพื้นที่ค่ะเพื่อที่จะช่วยเสริมสร้างองค์ความรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทางด้านการเกษตรและปศุสัตว์แนวคิดการทำเกษตรแบบยั่งยืนแบบพึ่งพาตนเองในครัวเรือนผลิตอาหารตามความพอเหมาะพอดีสร้างความมั่นคงทางอาหารโดยคณะได้เข้าเยี่ยมชมศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างกองพันซ่อมบำรุงที่ 23 โรงเรียนทหารพันธุ์ดีตลอดจนเยี่ยมชมร้านค้าของโครงการทหารพันธุ์ดีรถร้านผักปลอดภัยทหารพันธุ์ดีและโครงการเลี้ยงแพะพระราชทานแบล็กเบงกอลอันจะส่งผลให้เกิดการสนับสนุนส่งเสริมได้นำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์อย่างชุมชนที่ตัวเองอาศัยอยู่เป็นการช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ